สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องแปดริ้วดั้มซิ่ง นะครับ วันนี้ผมก็ พา ทุกๆท่านนะครับ มาชม แมคโครนะครับ สองร้อย นะครับ เป็น แคทนะครับ อี สองร้อยยี่สิบ บี นะครับ ก็ ก็สนใจนะครับว่าจะซื้อไปเอาไว้ที่ร้าน นะครับ อีกคันหนึ่ง ก็เลย พาเพื่อนๆมาร่วมรับชมนะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ พาเพื่อนๆมาชม โอ้โห ฝนมาเลยครับ ฝนกำลังตกเลย เออ ฝนกำลังตกเลย ครับผมก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับว่า สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คือ ทางร้านเราก็ไม่ได้แบบต้องการรถที่แบบค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ คือเราหารถที่ สภาพใช้ได้ราคาไม่แพง นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวพามาดู ช่วงล่างกันนะครับ พามาดูช่วงล่างกันก่อนนี่ ล้อนำยังผุบๆอยู่เลยนะครับ ล้อนำยังผุบอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู บูทสักหน่อย โอ้โห บูทยังดีมากเลย เนี่ยครับ บูทยัง บูทยังไม่สึกเลย โอ้โห บูทยังดีอยู่เลยครับ นะ บูทยังดีอยู่เลย นี่แคเรียนะครับ แคเรียโซ่ นะครับ นี่ ล้อนำยังผุบๆอยู่เลยนะครับ บูทยังดีครับ บูทยังดี นะครับ บูทยังดีอยู่ อ๋อ นี่ ก็ แห้งๆนะครับ แห้งดีนะครับ ออยเอยก็ไม่มีรั่วนะครับ ก็ มีตรงนี้เข็มขัดท่อ ท่อไฮดรอลิก นะครับ ท่อกลับนะครับ ก็ซึมๆนิดนึง นะครับ นี่ เดี๋ยวเราพามาดูเฟืองเฟือง sprocket นะครับ โอ้โห ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ยังสวยนะครับ เฟือง sprocket ยังสวย นะครับ ตอนนี้ฝนตกนะ ผมกางร่มอยู่เนาะ เออ มาดูรถปุ๊บนี่ ฝนตกเลย นะครับ เดี๋ยวเรา พามาชมภายในกันสักหน่อย นะครับ พามาชมภายในสักหน่อยว่าเป็นยังไงมั่ง อ๋อ ขออนุญาตนะครับ พอดีมีร่มด้วยก็เลย ขึ้นลำบากนิดนึง อ่าขออนุญาตนะครับขออนุญาต นี่ครับภายใน ภายในก็ยังโอเคนะครับรถรุ่นนี้ภายในเป็นแบบนี้ นะครับก็ยังโอเคอยู่ นะครับ อืม นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับภายในยังโอเค นะครับภายในยังโอเคอยู่ อ๋อ อันนี้ของจริงไหมไม่รู้ นี่มากับเสี่ยมิตรนะครับ ก็วันนี้เรามาหารถที่ราคาไม่แพงและสภาพดีนะครับเอาไป
แอร์เย็นจับ
เอาไปใช้กันแอร์เย็นนะครับคันนี้ เอ๊ชั่วโมงไม่น่าไม่ไม่แน่ใจว่า ของจริงไหม นะครับ ชั่วโมงยังไม่มากนะ นี่ ก็ระบบคันลงคันเร่งอะไรก็ยัง ครบๆอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องดูอะไรก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยมาติดเครื่องฟังเสียงกัน นะ ผมพาไปดูเครื่องก่อน นี่ครับ เห็นเปียกๆนี่น้ำฝนนะครับที่จริงแห้งอยู่ ที่จริงแห้งอยู่ โอ้โหเครื่อง เครื่องแห้งกิ๊กเลย โอ้โห นี่ผมว่าน้องๆเชียงกงเลยนะเนี่ย <laughs> เครื่องยังแห้งอยู่ครับ เครื่องยังแห้งอยู่
เครื่องเดิมมั้ยพี่ไม่เดิมเนาะ
เครื่องเดิมไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเครื่องเดิม
เวอร์ชัน เวอร์ชันสอง
ผมจำไม่ได้ว่าเครื่องเดิมคือคือรถแคทเนี่ยผมไม่ถนัดนะครับผมรีวิวให้ทุกทุกท่านได้ดูท่านใดทราบก็ ก็โอเคนะครับพอดีผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องแคทเท่าไหร่นะครับ ก็มารีวิวให้ทุกทุกท่านได้ดูว่าเออ เครื่องตัวนี้เป็นยังไงสวยไหมอะไรยังไงนะครับ แต่เท่าที่ผมมองอยู่ตอนนี้มันแห้งมากเลย นะครับแห้งๆเลย เนี่ย เครื่องแห้งครับไม่มีเยิ้มมีรั่วนะครับ แห้งอยู่ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ปั๊ม อาร์ม อาร์มไม่มีแตกมีร้าวนะครับ
ไปเลยอะ
อาร์มไม่มีแตกมีร้าวนะครับนี่
อะไรยักษ์พร้อม
ครับ ที่เปียกๆนี่คือน้ำฝนนะครับ เป็นน้ำฝนไม่ใช่ไม่ใช่น้ำมันไฮดรอลิก บูมอาร์มสวยครับบูมอาร์มสวย ไม่มีรอยปะรอยอะไรนะครับรถเหมือนกับว่า ไม่ได้ขุด แข็งเท่าไหร่ นะครับ เหมือนรถไม่ได้ขุดแข็งเท่าไหร่ ก็ นี่เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเอ่อแคทแล้วนะครับปั๊มตัวนี้เปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนมาแล้ว นะครับ เปลี่ยนมาเป็น เค สาม วี นะครับนี่
แหม่ปี๊ดเลย
เป็น เค สาม วี นะครับ เป็น เค สาม วี ก็ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้เสี่ยมิตรนะครับลอง ติดเครื่องดูสตาร์ทเครื่องดูนะครับดูว่าระบบการทำงานเป็นไงบ้าง นะครับเดี๋ยวให้เสี่ยมิตรลอง นะครับลองให้เพื่อนๆได้ชม เอาฝาลงไหม
ต้องพี่
อ้าว
ติดดูอ่ะ
อ้าว เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องก่อนนะครับติดเครื่องดูเนี่ยผมจะให้ดูเครื่องก่อนนะเดี๋ยวจะวอร์มเครื่องก่อน นะครับ เดี๋ยวจะวอร์มเครื่องก่อน อ่าเดี๋ยวให้เสี่ยมิตรติดดูครับฟังเสียงเครื่องดูเป็นไงบ้าง นะ เครื่องนิ่มมากเลย นะครับ เครื่องนิ่มมากเลย ไม่มีไอเลยนะครับเครื่องไม่มีไอเลย นะครับ เครื่องผ่านนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันเป็นไงบ้าง น้ำนี่น้ำยายังแดงๆอยู่เลยนะครับไม่มี ไม่มีฟองขึ้นเลยนะครับนิ่ง ถือว่า ผ่านนะครับใช้ได้ นะครับเครื่องผ่านนะครับ เครื่องผ่านนะครับ ติดไหม เครื่องผ่านนะครับ เอ่อเครื่องไม่มีไอนะครับน้ำมันเครื่อง ไม่มีไม่มีออกนะครับ ผมชักไม้วัดดูทั้งเปิด ที่เติมและก็ไม่มีออกนะครับ เดี๋ยวจะให้เสี่ยมิตรลองขยับให้ดูนะครับว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง นะครับ อืม เดี๋ยวให้เสี่ยมิตรขยับให้ดูนะครับ
ไปพี่
ลองครับลอง ครับ อี สองร้อยยี่สิบ บี นะครับ มีลายปลายปิ้งนะครับหรือลายแยกนะครับตัวนี้มีลายแยกเลยนะครับใครทำงาน นะครับในงานก่อสร้างหรืองานอะไรเนี่ยไปติดไปติดหัวแยกใช้ได้เลย นะครับตัวนี้มีลายแยกมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เบา อันนี้เบาเครื่องทำงานนะครับ พี่มิตรครับเดี๋ยวลองเบาแบบเมื่อกี้ให้ดูหน่อย ลองเบาแบบเมื่อกี้ครับ
อันนี้เบาสุดนะพี่
ครับ อ้าวอันนี้เบาเครื่องทำงานเลยนะครับ ถือว่า ไม่มีโหลดไม่มีอะไรนะครับถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ยควันไม่มีออกนะครับ ถ้ารถนี่เบาเครื่องสุดและยังทำงานได้ถือว่าปั๊มดีนะครับปั๊มดี นะครับ ปั๊มดี นี่ปั๊มยังดีอยู่นะครับเบาเครื่องสุดแล้วยังสามารถทำงานได้ นะครับ คันนี้ผมว่าน่าใช้นะครับคันนี้ผมว่าน่าใช้ นะ คันนี้น่าใช้ นะครับ นี่โอเคเดี๋ยวให้เสี่ยมิตรลองเร่งเครื่อง เอาเร่งเครื่องครับ อ่าเดี๋ยว นี่ รถไม่มีโหลดนะครับรถไม่มีโหลด รถไม่มีโหลดนะ นี่ทำงาน ควันยังไม่มีนะครับนี่ขนาดเครื่องยังไม่ร้อนนะถ้าเครื่องร้อนมันก็จะ ดีกว่านี้ นะครับนิ่มๆเลย นะครับ อ่า ใครที่มองหารถ อ่า ตระกูลสองร้อยนะครับราคาไม่แพง ผมว่าคันนี้โอเคนะครับคันนี้ผ่าน นะครับผมดูแล้วเครื่อง เครื่องผ่านนะครับ เครื่องผ่านน้ำไม่มีดันนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีไอ แล้วก็เบาเครื่องทำงานได้ถือว่าปั๊มดีนะครับ sprocket ดี บูชดีนะครับล้อนำดี นะครับ
เอาออกไปได้ไหม
นี่ระวังรั้วนะครับพุ่งเกียร์ อ่าเดี๋ยวให้เสี่ยมิตรเดินออกมา นี่ตัวเดินยัง ตัวเดินยังแรงๆนะครับตัวเดินยังแรงๆอยู่ อ่ะ จะต้องระวังหน่อยครับว่าจอดชิดคันนู้นค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ เครื่องยังนิ่มๆเลย นิ่มมากเลยนะ โอ้ ผมว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพเลยนะเนี่ยเอาไปตักดินหรือว่า เอายังเอาไปทำงานในงานก่อสร้างยังโอเคนะ นะครับ เท่าที่เจอเจอมานะครับรถรุ่นเนี้ย ที่จริงมันจะโทรมกว่านี้นะเนี่ยเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยมันโอเคเลยเนี่ยดูล้อนำนะครับ ล้อนำผุบๆเลยนะครับโซ่ โซ่ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ sprocket หนา นะครับ sprocket หนา นะใครหาอยู่ก็ ไม่น่าพลาดนะครับรถคันนี้ ดูตัวเดินก่อนครับ เดี๋ยวดูตัวเดินนะครับเดี๋ยวให้เสี่ยมิตรเลี้ยวให้ดู นี่เป็นไง เดินเฉยนะครับไม่ต้องค้ำนะครับ เป็นไงครับ ตัวเดินยังแรงอยู่ นะตัวเดินยังแรงอยู่นะครับ ตัวเดินยังแรงอยู่ เดี๋ยวเราอยู่ใกล้ไปนะครับ อาจจะมองไม่เห็นทั้งคัน อ้าวเดี๋ยวให้เสี่ยมิตรตักให้ดู นะครับ นี่ รถยังนิ่มอยู่เลยครับคันนี้รถยังนิ่มอยู่เลยนะเครื่องไม่มีโหลดเลยนะครับเครื่องไม่มีโหลดนะครับนี่ แค่เบาเครื่องทำงานได้ก็ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วว่า รถที่เบาเครื่องทำงานได้นั้นแสดงว่าปั๊มนี่โอเค นะครับนี่ สวงสวิงเอวเอว ตัวเดินยังดีครับตัวเดิน ตัวเดินแรงแรงอยู่ นะครับ ตัวเดินแรงอยู่ ก็ คันนี้ถือว่า โอเคนะครับนี่ผ่านนี่กดตัวให้ดู นะครับกำลังยังดีอยู่ กำลังยังดีอยู่ นะ รถคันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ ใช้ได้นี่โชว์โชว์พลาวหน่อยครับโชว์หน่อยครับ โชว์ตัวเดินหน่อยครับ แจ๋วเลย นี่ ครับถ้าใคร ถ้าใครอยากรถได้รถสองร้อยนะครับมีลายแยกพร้อมเลยนะครับนี่ มีลายแยกพร้อมเลย นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้ นะครับติดต่อมาได้ นะครับ เนี่ยตัวเดินยังดีนะครับเมื่อกี้เลี้ยวให้ดูนะครับไม่ต้องกดไม่ต้องค้ำนะครับ เดินเลี้ยวเลยปืบเลย นะครับบูทก็ยังดีครับบูทดี sprocket ดี นะครับ บูทดี sprocket ดี นะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับที่ ช่องแปดริ้วดัมซิ่งนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก ห้า นะครับ ท่านใดสนใจอยู่ก็ติดต่อมาได้ครับ นี่สวยๆเลยนิ่มๆเลย เนี่ยครับ ครับถ้าใครสนใจติดต่อมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก ห้านะครับ ก็ คลิปนี้นะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอฝากติดตามนะครับช่องแปดริ้วดัมซิ่งไว้ด้วย นะครับถ้าผมมีรถดีๆคลิปดีๆอะไรจะนำมาแนะนำทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับฝากเป็น แรงใจนะครับให้ ช่องแปดริ้วดัมซิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ